เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบเราพยายามทำเพื่อคนอื่นเยอะมาก จนบางทีมันเหนื่อย แล้วก็ลืมความสุขตัวเองไปเลย
เป็นเรื่องที่หลายคนเจอเลยนะครับ
วันนี้เลยอยากชวนมาคุยกันลึกๆหน่อยค่ะ เรื่องการรักตัวเองเนี่ย โดยเราจะอิงจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อปลุกยักษ์ในตัวคุณ เขาเน้นเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับผม
เป็นสิ่งที่คนสำเร็จเขาให้ความสำคัญกัน เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากเข้าใจจริง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมีวิธีทำจริง ๆ จังๆ ยังไงได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ
เยี่ยมเลยครับ คือในยุคปัจจุบันที่มันมีความกดดันเยอะแยะไปหมดเนี่ย การรักตัวเองนี่แหละครับ เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยนะ ทั้งเรื่องความสุข ความสำเร็จ หรือแม้แต่การรับมือกับเรื่องยากๆในชีวิต
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกที่เหมือนจะเล็กน้อยมากๆ แต่ในคลิปเขาย้ำเลยคือเรื่องสุขอนามัยค่ะ
อ๋อ ครับ
การอาบน้ำแปรงฟัน ดูแลเสื้อผ้าความสะอาดร่างกายกลิ่นตัวอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์นะ
ใช่เลยครับ มันคือการแสดงความเคารพต่อตัวเองขั้นพื้นฐานที่สุดเลยนะ พอเรารู้สึกสะอาดสดชื่น มันส่งผลถึงข้างในจริงๆ
ใช่ไหมคะ
ครับ มันสร้างความรู้สึกดีๆ สร้างความมั่นใจเล็กๆ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย
พอเราเริ่มจากตรงนี้แล้ว ขั้นต่อไปที่เขาพูดถึงคือ การให้เวลาตัวเองบ้างค่ะ
อืม อันนี้ก็สำคัญ
แบบว่าหาเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจริง ๆ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เขาเปรียบเหมือนการชาร์จแบตให้ตัวเองหลังจากที่เราใช้พลังงานไปเยอะ
ถูกต้องครับ เหมือนเติมน้ำให้แก้วตัวเอง ก่อนจะไปเทให้คนอื่น จริง ๆคำว่าให้เวลาตัวเองเนี่ย มันลึกกว่าแค่การพักผ่อนนะ
ยังไงคะ
มันคือการลงทุนทางพลังงานให้จิตใจเราด้วยซ้ำเหมือนการบำรุงรักษาจิตใจเราเนี่ยแหละครับ เพื่อให้มีแรงไปต่อสู้กับเรื่องอื่นได้ ป้องกันอาการหมดไฟได้ดีมาก ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยเลยนะครับ
ไม่ควรรู้สึกผิดเลยเนาะเหมือนที่เขาบอกว่าบนเครื่องบินต้องใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วเรื่องยากๆอีกเรื่องที่มาคู่กันเลยคือการให้อภัยตัวเองค่ะ
โอ้โห อันนี้ท้าทายเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ เวลาเราทำอะไรพลาดไปเนี่ย ในคลิปเขาแนะนำว่าให้ลองคุยกับตัวเองเหมือนเวลาเราปลอบใจเพื่อนสนิทดู
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าการที่เราจมอยู่กับความผิดพลาด ไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ย มันเหมือนเราแบกอะไรหนักๆไว้ตลอดเวลา
อืม
การฝึกให้อภัยตัวเองมันคือการยอมรับว่า เออ เราก็คนธรรมดาผิดพลาดกันได้ มองมันเป็นบทเรียนดีกว่า ซึ่งมันปลดปล่อยเราจากอดีตได้จริง ๆ นะครับ ลดเครียดได้เยอะเลย
พอเราใจดีกับตัวเองมากขึ้น ปล่อยวางเรื่องเก่าๆได้แล้ว ก็มาถึงเรื่องใหญ่เลยค่ะ คือการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจแบบองค์รวมค่ะ
ครับผม อันนี้เชื่อมโยงกันหมด
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาเน้นมากเลย ทั้งเรื่องการขยับตัวออกกำลังกายแม้จะนิดหน่อย เช่นเดินสัก 10-15 นาทีก็ยังดี
ครับ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
แล้วก็เรื่องกินอาหารดีๆ ที่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ต้องเคร่งจนเครียดนะ เอาแบบสมดุลสมดุล ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือนอนค่ะ นอนให้พอ 7-9 ชั่วโมง
ใช่เลยครับ การนอนนี่ส่งผลต่ออารมณ์ความคิดมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ กายกับใจมันไปด้วยกันจริง
ค่ะ ส่วนเรื่องใจเขาก็แนะนำให้ลองฝึกสมาธิสั้น
ๆ ครับ หายใจลึกๆ สัก 5 นาที
ๆ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้าง เวลาทำอะไรดีๆ ได้สำเร็จ
ถูกต้องครับ ค่อยๆทำไป ทำให้มันเป็นเรื่องสนุก ไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องฝืนทำ เริ่มทีละอย่างสองอย่างก็ได้ครับ
อีกอย่างที่ฝึกได้เรื่อยๆ คือการพูดกับตัวเองในแง่บวกค่ะ
Positive self talk นะครับ
ใช่ค่ะ จากที่เคยคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ก็ลองเปลี่ยนเป็น เออ มันอาจจะยากนะ แต่จะลองดู หรือชมตัวเองบ้างเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ก็ยังดี
คำพูดที่เราบอกตัวเองนี้มีพลังมากนะครับ มันไม่ใช่แค่พูดลอยๆ แต่มันค่อยๆ ปรับมุมมองเปลี่ยนความคิดเราได้จริง ๆ ส่งผลต่อความมั่นใจ การรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นเยอะเลย
และประเด็นสุดท้ายที่หลายคนน่าจะติดกับดักนี้อยู่ คือการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ
โอ้ย อันนี้ตัวดีเลยครับ
ในคลิปเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะว่า เราเหมือนต้นไม้คนละชนิดที่โตในจังหวะความเร็วรูปแบบของตัวเอง
จริงครับ การเปรียบเทียบมันเหมือนเราวิ่งในสนามคนอื่น ใช้กติกาคนอื่น มันเหนื่อยเปล่าๆเลย
ใช่ค่ะ
หันมามองเส้นทางตัวเอง โฟกัสการเติบโตของเราดีกว่า ชื่นชมคนอื่นได้นะ เอาเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ต้องเอามาทำให้ตัวเองรู้สึกแย่
สรุปแล้วการรักตัวเองจากที่เราคุยกันอ้างอิงจากช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณวันนี้ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรือหลงตัวเองเลยนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการดูแลใส่ใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอในหลาย ๆ ด้านเลย ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างความสะอาด การให้เวลา การให้อภัย การดูแลสุขภาพกายใจ การคิดบวกแล้วก็หยุดเปรียบเทียบ
เป็นการสร้างฐานที่แข็งแรงจากข้างในจริง
ใช่ค่ะ อย่างที่เขาบอกภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในเรื่องราวของเราเอง เพราะไม่มีใครเป็นเราได้ดีเท่าตัวเราเองแล้ว
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ และเพื่อให้เราได้เอาไปคิดต่อยอดกัน ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับว่า
ค่ะ
นอกจากวิธีต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีความเชื่อ หรือทัศนคติลึกๆ ส่วนตัวอะไรอีกหรือเปล่า ที่มันอาจจะกำลังขวางเราอยู่ ไม่ให้เรารักและดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่จริง
อืม น่าคิดมากค่ะ
ๆ ครับ แล้วถ้ามีเนี่ย เราจะเริ่มปรับเปลี่ยนความเชื่อหรือมุมมองเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง ลองเอาคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะครับ เพื่อการเติบโตของเราเองต่อไป